อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลอง Raspberry Pi RTL SDR Dongle 4G Wireless Router uBlock GNSS Antenna GNSS และ Splitter ผลทดสอบการรบกวนสัญญาณที่ station 1 ในย่านความถี่ L1 เป็นเวลา 2 ชั่วโมง กรณีที่ไม่มีการรบกวนสัญญาณ ระบบจะเก็บข้อมูลครั้งละประมาณ 10 นาที ฐานเก็บข้อมูล หากไม่มีการรบกวนสัญญาณ ข้อมูลจะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ L1 Data Green ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์ กรอก Username และ Password เพื่อเข้าสู่หน้าหลักของเว็บเบราว์เซอร์ ในหน้าของสเปกตรัม สามารถเลือก station ความถี่ และวันที่ที่ต้องการแสดงกราฟสเปกตรัม หากไม่มีการรบกวนของสัญญาณ ในเว็บเบราว์เซอร์จะแสดงกราฟสเปกตรัมสุดท้ายของ Green Level ส่วนในหน้า Report และหน้า Type ของเว็บเบราว์เซอร์จะยังไม่แสดงข้อมูลเนื่องจากไม่มีการรบกวนของสัญญาณ กรณีมีการรบกวนของสัญญาณโดยใช้อุปกรณ์ USB Jammer ระบบจะเก็บข้อมูลและแสดงผลบนเว็บเบราว์เซอร์ทันที โดยข้อมูลที่เก็บมาจะถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของ L1 Data และ L1 Data Red ในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์จะแสดงกราฟสเปกตรัม Red Level หลังจากถูกรบกวน ในหน้า Report จะแสดงค่าวัน เวลา ความถี่ จำนวนดาวเทียม ค่า C over N 0 และประเภทอุปกรณ์ที่ใช้รบกวน โดยสามารถดาวน์โหลดข้อมูลในรูปแบบไฟล์ Excel ได้ที่ปุ่ม Export เมื่ออุปกรณ์ที่ใช้เป็น USB Jammer ประเภทของอุปกรณ์ที่รบกวนจะแสดงเป็น USB GPS Jammer กรณีที่มีการรบกวนของสัญญาณโดยใช้อุปกรณ์ SMA Jammer ระบบจะเก็บข้อมูลและแสดงผลบนเว็บเบราว์เซอร์ทันทีเช่นกัน และเมื่อใช้อุปกรณ์รบกวนเป็น SMA Jammer ประเภทของอุปกรณ์ที่แสดงจะเป็น SMA Battery Jammer เพื่อแยกชนิดของอุปกรณ์ที่ใช้รบกวน และเมื่อครบการทำงาน 2 ชั่วโมง จะเห็นได้ว่าโฟลเดอร์ L1 Data Green จะมีข้อมูลทั้งหมด 12 ตัว เนื่องจากมีการเก็บข้อมูลระดับ Green Level ทุกๆ 10 นาที